การกลับมากับ PDN อีกครั้งกับคีย์ดับเลยเสมอไม่ควรที่จะเล่นแต่ถ้าคุณจะเล่นอย่าลืมใส่โค้ดเป็นเรื่องของ PDN เข้าไปใส่ PDN แล้วจะได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดับแรกถ้าหากว่าคุณนั้นทำการใส่มาที่ giveaway ตรงนี้ก่อนเลย ผมแนะนำครับผมนะคุณจะมีโอกาส drop เป็นเรื่องของของต่างๆนานาตรงนี้ที่ผมได้ทำการแจกไว้นะครับผมนะมาถ้าหากว่าพร้อมแล้วทำการมาที่คีย์ดับดับแรกก่อนเลยครั้งที่แล้วก็คือเราเปิดเป็นเรื่องของกล่องนี้ไปนะครับกล่องไหนกล่องที่ผมเปิดคือกล่องนี้ครับผมนะไอ้กล่องนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสได้เป็นเรื่องของดักรอแล้วทำให้เราลิชี่ตีมันแตกแต่ว่าเราเสียกำไรไปขาดทุนไปเพราะว่าเราจะแจกคนดูนะครับผมนะเราจะแจกคนดูเราขาดทุนเราจะแจกคนดูแต่รอบนี้ก็คือมาเป็นเรื่องของกล่องพิงกี้วิงกี้ครับผมนะเออ twinkle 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 star yes sir yes sir พอมึงชายอ่ะสองร้อยห้าสิบดอลลาร์เราเปิดไม้หนึ่งครับผมมีโอกาสได้เป็นเรื่องของของต่างๆนานาตรงนี้ก็คือได้เป็นแกมมาดัปเปอร์เอมิเลตแล้วก็แล้วก็รอนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องของ supply โฟฮาวอะไรอย่างนี้รูบี้ที่เป็น skeleton knife กับแกมมาต่างๆนานานะครับผมนะ rate เหี้ยสุดสมมติกดสองร้อยห้าสิบเนี่ยแล้วได้ก็คือเนี่ยอันเนี้ยคือเหี้ยมากแต่ถ้าหากว่าอย่างดีๆเนี่ยก็คือได้สองร้อยห้าสิบขึ้นนะครับผมเอาลองดูไม้หนึ่งสามสองหนึ่งทีเดียวทีเดียว บาจีด้วยกู เยี่ยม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  สัตว์เรียกว่าลิชี่พี่มัมแตก เอาไปอัปเกรดไปเรื่อง ถ้าอัปเกรดติดกูแจกเอาง่ายๆเอาปะ ถ้าอัปเกรดติดกูแจกเลยนะครับผมนะมาถ้าติดนะถ้าติดผมแจกพันดอลจากคลิปที่แล้วแต่ถ้าไม่ติดคือไม่ติด No. อ่ะเรามีซ้ายผมว่าแม่งซ้ายแน่ๆครับผมเดี๋ยวลองวิเคราะห์ก่อนจิตวิเคราะห์ก่อน ซ้ายดีกว่าล่าสุดก็คือออกขวาไปรอบนี้ซ้ายละรอบนี้มาซ้ายละทุกคนนะยังไงทุกคนก็ได้อยู่แล้วครับผมนะ อ่ะผมจะนับครับผมนะ สาม สองกูกดก่อนกูหยิบกูหลอกมัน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 ย้า step กูหลอกได้สัตว์ step หลอกกูได้ ยินดีกับทุกคนทางบ้านด้วยนะครับผมอย่างที่ผมบอกคือในคลิปที่แล้วผมจะทำการแจกเรื่องของ giveaway ที่กลับเป็นยอดฝากแพงที่สุดในชีวิตผมคือยี่สิบดอลลาร์แต่ถ้าหากว่าใครได้ก็คือเนี่ย สองร้อยขึ้นผมให้ถั่วเฉลี่ยทุกคนเป็นรางวัลที่หนึ่งถึงห้าราคาประมาณพอๆกัน นะครับผมง่ายๆเลยผมให้อย่างนี้เลยนะไหลลงเลยครับผมนะสองร้อยขั้นต่ำที่บอก นะผมเราเลื่อนมา เราเอาแบบว่าเน้นๆสวยๆเห็นไหมผมเน้นนี่สวยๆนะแต่สุดแล้วแต่คือความสวยมันไม่ได้สำคัญตรงไหนรู้ป่ะ มันไม่สำคัญตรงที่แบบ ที่ผมแจกเนี่ยมันในนี่อยู่แล้ว ที่ที่ผมแจกเนี่ยคือมันราคามาเท่ากันอยู่แล้วร้อยเก้าสิบตีไปก็คือประมาณเอาตีทุกอันให้ไปร้อยเก้าสิบนะอย่าคิดมาก อย่าคิดมากแต่ผมขออนุญาตทำ giveaway แรงสุดๆหน่อยนี่มันแรงจริงทุกคนต้องขออนุญาตนะยี่สิบ เออมาลองดู ว่าใครจะมีบ้าจี้ไหมใครเอาใครบ้าจี้เนี่ยสมมติว่าวันหนึ่งแบบมันมันไม่มีคน ไอ้นี่มากเงี้ยมันมันไม่ถึงยอดเงี้ยผมแจกแม่งเลยผมบ้าจี้เหมือนกัน ต่างคนต่างบ้านะ <laughs> แต่รอบนี้เราเหลือแปดสี่หกละมันก็ไม่พันเลยทีเนี้ย ใช่ปะล่ะมันก็ไม่พัน แต่คือเราเล่นแบบว่าไม่ตั้งโจ๊กเกอร์ก็ได้ไงโจทย์ใหญ่อะเออเราเล่นแบบไม่ไม่โจ๊กเกอร์ไหมเนี่ยเล่นอย่างเงี้ย เอาโจ๊กเกอร์กล่องหนึ่งนะโจ๊กเกอร์กล่องกล่องสุดท้ายกล่องหนึ่งโอเคอย่างนี้ดีกว่านะเรายืมเก้าสิบเนี่ยสองเก้าสองเห็นไหม เราเล่นอย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ย เล่นแบบยาวๆเนี่ยยาวๆเปิดยาวๆดูดิ โจ๊กเกอร์สองกล่องมีโอกาสได้แกมมา drop ด้วยนะเอาทุกคนนะเนี่ยเอามาสิบสองกล่องสิบสองรวมสิบสี่สิบสี่สิบสี่บวกกันตกหกสวยเลขสวยเลขมงคลอยู่ตกหกอ่ะเรามีตรงสวยรอบนี้มันดีย้ำสบายใจละผมผมชนะละผมอิ่มละ รอบนี้ดีย้ำเพราะล่าสุดเพิ่งดีไปมันจะเบิ้ลดีก่อนมันชอบเบิ้ลดีไอเวนเนี่ยนะครับผมไอคี drop เนี่ย ผมพูดง่ายๆเลยมาเริ่มกัน มันเบิ้ลดีไหมเราดูเห็นไหมผมบอกแล้วมันเบิ้ลดี ผมพูดตัวตุเลยกินตัวตุเลยแต่สงครามไม่จบอย่าเพิ่งนักอาหารเพราะมันมีแบบโอ้โหมันแรงอยู่นะ มันแรงอยู่แต่มันไม่เท่าเรา คือสงครามไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารทำไมผมกล่าวแบบนี้เพราะว่าตอนจบมันมีโอกาสที่จะได้เรื่องของแกมมาดับเบิลกับดักกันลอ มัน drop ง่ายด้วยผมบอกให้กล่องเนี้ยแม่งลั่นง่ายลั่นลั่นลั่นแตกง่ายเพราะฉะนั้นตรงนี้ดีใจไม่ได้ผมพูดแค่นี้นะครับผมจะได้อะไรมายังดีใจไม่ได้ มันครึ่งครึ่งกลางๆไว้ได้ นะครับผมง่ายๆเลยขอคนละไลค์กำลังใจก่อนเลยดาบนี้ ไลค์กำลังใจก่อนนะดาบนี้โอเคสวยครับผมนะอืม สวยครับผมนะโอเคครับเยี่ยมครับผมโบะเข้าไปเฉียบครับผม และเราไปครับผม โอเคเรานำแต่คือเราชะล่าใจไม่ได้พูดตรงๆนะเราชะล่าใจไม่ได้เห็นไหมอู้มันเริ่มเริ่มตามมาละ โอเคเราเริ่มเราเรายังนำหน่อยๆแต่ว่าเริ่มตามมาเหมือนกัน เก้าสิบนะเราโอเคเตรียมตัวละทุกคน ต่อให้มานำรอบนี้ก็ไม่ต้องไม่กลัวแต่ตอนนี้แหละกลัวละตอนนี้กูเริ่มกลัวละ กูว่าแล้วกูกลัวสิ่งที่กูกลัวก็กำเนิดขึ้นครับผมนะ แล้วก็รอกับแกมามาหน่อย โอเคเราเอ็มโฟฮาวมันเอ็มโฟฮาวเชิญเราเราโดนแดกทุกคน โหได้พันแปดถ้ารอบนี้ชนะได้ประมาณหนึ่งพันหนึ่งร้อย เราเล่นเราเล่นประมาณเออโอ้โหเราก็ยังไม่ได้อะไรดีๆนะลองลองดูอีกทีนึงไหมหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดครับผมถ้าพร้อมแล้วมาอ่ะสี่กล่องสี่กล่องเป็นดวงดีชนะ ย้ำไหมมันซวยแล้วมันจะซวยซ้ำซวยซ้อนมันชอบซวยซ้อน มันชอบซวยซ้อนผมบอกแค่ว่ามันชอบซวยซ้อน ง่ายๆเลยปุ๊บ มามาพันดอลลาร์ลองดูลองดู โอ้โหจบเลยมันดาวก็รอเข้าเรา ไอ้เหี้ย โอ้โหดาวก็รอเบิ้ลเสิร์ฟมาดวงดีฝั่งนี้ อือหือ โอ้โหจบเลยทุกคนโทษที เท่าไหร่วะเนี่ย หมื่นสองพันสองอ่ะได้ ก็ยังน้อยอยู่ดีทุกคน อีกนิดนึงไหมมาครับผมหนึ่งเจ็ดแปดห้ามาเอาคืนก่อนเอาคืนก่อนแล้วพอแล้วเลิกรอบนี้มันดวงดวงดีแล้วมันจะดีมันดีว่าดีย้ำมันดีย้ำแน่ผมว่า มีสิทธิ์ดีย้ำทุกคนมีสิทธิ์ดวงดีย้ำทุกคนผมบอกแค่นี้ มีสิทธิ์ดีย้ำครับผมไปครับ เราต้องดีย้ำ ดีย้ำดำยีครับผม โอ้โหมันแกมมามาก่อนเลย สูสีมากตอนนี้สูสีสูสี โอ้โหมันแกมมาเฮียเอ้ยขาวขาวอ่อนเลย เราแกมมาหน่อยโอเคเรารูบี้แกมมาเหมือนกันแต่โหแต่มันแรงสุดมันแกมมาสองเล่มเลยอะ เราฮาวเรายังไม่ถึงมัน โอ้โหยากมากเราแกมมาบ้าง เราต้องแกมมากันแล้วก็รอไว้ทุกคน โหเรารูบี้แต่มันแกมมาเราแพ้เฮ้ยรอบนี้รอบนี้ลิสจริงถ้าได้อะสามพันอะคืนหมดอะอันนี้ถ้าได้นะเดี๋ยวคลิปหน้ามาดีกว่าคลิปหน้าเล่นเล่นกันขำๆนะคลิปนี้ผมขออนุญาตขอโทษด้วยทุกคนที่ทำให้ผิดหวัง ไม่ทายผิดมันเลยอย่างเงี้ยต้องหยุดต้องเบรกก่อน ต้องเบรกก่อนแต่เดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าผมไม่เบรกผมไม่หยุดจริงๆผมบอกแค่นี้เจอกันครับ